ไม่ธรรมดา เธอคนนี้ให้เงินเป็นของขวัญสายฟ้าพายุ เปิดนับทีอึ้งเลย โตขึ้นอีกปีแล้วสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุที่วานนี้วันที่ 6 กันยายน 66 เป็นวันเกิดอายุครบ 6 ขวบแม่ชมก็ได้เหมาอาหารที่ร้านระแวกใกล้เคียงแจกประชาชนตามเดิม จัดงานวันเกิดแบบไม่หวือหวาอะไรมากแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ล่าสุดโพลีพลัสขีดล่างยาดขีดล่างไห่ เผยโมเมนต์น่ารักเมื่อบอสนิดอรพันธ์ได้ให้ของขวัญเด็กๆเป็นเงินก้อนใหญ่จัดใส่ซองขาวมาให้ เด็กๆก็ได้ยกมือไหว้อย่างสวยงามก่อนรับและพี่ๆแฟนคลับต่างพากันแซวท่านประธานพายุนับอย่างไวเลย ซึ่งน้องเอบิเกลแม้ไม่ใช่วันเกิดก็ได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ